นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสาธุสาธุพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงเป็นที่พึ่งแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลและครอบครัวเรือนของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลด้วยเถิดสาธุอิติปิโสโลกนาถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถาอิติปิอรหังโมเปิดไว้ให้เห็นยะที่สุดพุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายินะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลด้วยยะทาพุทธโมนะคุณพระอาทิตย์ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลได้หกปีพร้อมทั้งพระจันทร์อีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลได้สิบห้าปีพร้อมทั้งพระอังคารอีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลได้แปดปีพร้อมทั้งพระพุธอีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลได้สิบเจ็ดปีพร้อมทั้งพระเสาร์อีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลได้สิบปีพร้อมทั้งพระพฤหัสอีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้สิบเก้าปีพร้อมทั้งพระราหูอีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลได้สิบสองปีพร้อมทั้งพระศุกร์อีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลได้ยี่สิบเอ็ดปีพร้อมทั้งที่นั่งของข้าพเจ้าวันเกิดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอเชิญท่านทุกพระองค์ลงมารับภัตตาหารเครื่องสังเวยทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเถิดสาธุอิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนานังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะพระภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังชีวะทีฆรตังหิตายะสุขายะนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคหเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชรธระวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกโรอายัมภทันตา สาธุโอมอุอะมะโอมบรมครูปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์ปู่ฤาษีตาวัวปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีหมอชีวกโกมารทัตพระแม่อุมาพระพิเภกพระพิฆเนศพระอิศวรผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงแก้ปีชงเสริมดวงดาวและสวดส่งดาวนพเคราะห์ในวันนี้ขอให้เป็นชัยมงคลเกิดขึ้นแก่ตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลและครอบครัวเรือนของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลด้วยเถิดสาธุ อายันตุโพนันโตอิทะทานะสีระเนคขมมะปัญญาสหวิริยะขันติสัจจะอธิฐานาเมตตาอุเบกขายุทธายโวคันหัตถะอาวุธานิอายันตุโพนันโตอิทะทานะสีระเนคขมมะปัญญาสหวิริยะขันติสัจจะอธิฐานาเมตตาอุเบกขายุทธายโวคันหัตถะอาวุธานิอายันตุโพนันโตอิทะทานะสีระเนคขมมะปัญญาสหวิริยะขันติสัจจะอธิฐานาเมตตาอุเบกขายุทธายโวคันหัตถะอาวุธานิสาธุเทวราชาระวิเทโวรัตวันโนปัทมะลาคะวัติโกสีหวานังกตวาจักวารานุยันโตอิสานัตทิสายะทิปโกวตังนะมามิหังละวิเทวะข้าแต่พระอาทิตย์ฤทธิ์แรงรุ่งอำนาจพันแสงสาสว่างรอบขอบฟ้าดินสีพระกายแดงสิ้นสว่างโชติอารามโรจน์ด้วยอาภรณ์ทับทิมพายขี่ราชสีแรงร้ายเที่ยวเวียนรอบผ่านฟ้าชราลิศสถิตทิศอีสานรุ่งโรจน์ธาตุข้าขอเชิญเทวราชรับวรามิตรอันธูปเทียนดอกไม้วิจิตรต่างตการของข้าวหวานครบถ้วนล้วนแต่ร้อยรสปรากฏนามข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้แต่งสังเวยพระเสวยเสร็จสำราญแล้ว ข้าขอเชิญพระแก้วแก่นทวีปรีบเข้าเสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล อย่านานจงบันดาลสุขสวัสดีให้มีแก่ตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล อย่าโรยร่วงวงศัตรูคิดร้าย เร่งพินาศโรคภัยอุบาท อย่าย่ำยีภูตผีปีศาจและดาวร้าย อย่ารบกวน ขอให้เธอท่านและคุณประสบแต่ล้วนสิริมงคล เจริญผลคือราบอาบอิ่มใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จเพชรผลดัง เจิดจง เจริญเกียรติยิ่งยง อายุยืน ขอให้สดชื่น ดังสัตบงกฎแก้ว รอยอยู่หลังชราแผ้วผ่องน้ำเกษม โสถีเธอ สาธุเทวราชา อิติปิโสภควา ทัสสะอุปปารมี อิติปิโสภควา ทัสสะปรมัตถปารมี อิติปิโสภควา สมประสิทธปารมี อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโส โมโรจรติเอสนา อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโส โมโรจรติเอสนา อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโน ปทวิปปภาโส โมโรจรติเอสนา สาธุชัยยะชัยยะ อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าจะขอไหว้พระอิศวรผู้เป็นเจ้า ซึ่งเสด็จลงมาชุบพระอาทิตย์สเทวา ด้วยราชสีห์ทั้งหกตัว จึงมาบังเกิดเป็นพระอาทิตย์ผู้มีฤทธิ์ราชสีห์ทอง ท่องเที่ยวไปทั่วทุกทิศ แล้วท่านจึงได้เสด็จลงมายังเมืองอุกรุทวีป อมร โคยานทวีป ปุพพวิเทหทวีป และชมพูทวีป แล้วท่านจึงได้เสด็จลงมาเสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้หกปี มาเวียนรอบในราศีเมษ พฤษ เมถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พฤศจิก ธนู มังกร กุม มีน ต้องรับ ต้องจำ ต้องประเคราะห์ตัวนอก ต้องประเคราะห์ตัวใน ต้องประเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้คุ้มโทษ คุ้มภัย คุ้มเสนียด และจันไล ขอให้มีชัยมงคล คุ้มโทษโทสา ปารมีคุณณสัมปันโน อิติปิโสภควา ภควา อรหังสัมมา คัมมา อรหัง ชัยยะ ชัยยะ สาธุนะโมเมสัพเพเทวานัง สัพพะคระจะเทวานัง สุริยันจะปมุจจทะสสิภุมโมจะเทวานัง วุฒโธราพังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาราพัง โสโรราหูเกตจะมหาราพัง สัพพะพยังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโรคังวินาศสันติ ลัคนาอหังวันทามิสัพพทา สัพเพเทวามังปารยันตุสัพพทา เอเตนะมังคระเตเชนะสัพพะสถีภวันตุเม ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจัตุสัจจาสพังรสังเวปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสเตปิติภาคัสมิงสุริโยวปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโยกุมารกัสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุริมาโรจะอุปารีนันทสิวรีเถราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกังทัชชังปัชโตอาสิวาเมอังคุริมารกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชชัตตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมหีทะเลสัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรตินะชารีติชารีตินะรีตินะชาตินะชาลีนะชารีติชารีตินะลีตินะชาตินะชาลีนะชาลีติชาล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 ีตินะลีตินะชาตินะชาลี นะโมพุทธายะสิทธังนะชาริติปสิทธิราภาปสันตะอิปสันตจิตาสัทธาโหนตุปิยังมะมะสัพเพชนาพหุชนาสัพเพทิสาสมาคตาการโภชนะวิการโภชนาอคัจฉยะอคัจฉหิปิยังมะมะสีวรีจะมหาเถโรสัพพะราโภนิรันตรังตะมหังสังฆังศิรสานามามิสีวรีจะมหาเถโรเทวตานรภูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวรีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวรีเถระคุณังเอตังโสทิลาภังภวันตุเมเต ชะสุเม มะ ภูจะนาวิเวโอมมณีทนังจงมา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 อัตถิอุณหิสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตถายะตังตวังคันหาหิเทวเตปริวัชเชราชทันเทอมนุสเสหิปาวเกพยัคเคนาเควิเสภูเตอาการะมรเนนวาสัพพัสมามรณามุตโตทเปตวาการมาลิตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธาสุทธสีรังสมาทายะธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธาลิขิตังจินติตังปูชังธารณังวาจนังครุงปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติสาธุโพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสัทธิโพชังคาจัตถาปเรสมาธุเปกขะโพชังคาสเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมาทัคคาตาภาวิตาพหุรีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสัมมเยนาโถโมคคัลลานันจะกัสสปังคีระเนทุกิเตทิสวาโพชังเคสตะเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโลคามุจจิงสุนังตันติมุจจิงสุตังคเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิเครัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเถเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิทานโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหีนาเต จะอาพาธาตินนันนัมปิจะมเหสินังมัคคาหัตถกิเลสาวะปตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาสาธุสาธุสาธุนามนังสมาโสยุตโถยุตถะแห่งนามอักขระเลขยันต์ทั้งหลายด้วยเดชเดชะพระอาจาริยะพึงหมายช่วยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงแก้ปีชงเสริมดวงดาวสวดส่งดาวนพเคราะห์ในวันนี้ขอให้สำเร็จให้อยู่เย็นเป็นสุขหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรวิวันชัยเยเงินทองไหลมาเทมาทำกิจการงานเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออำนาจบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระแม่ธรณีพระแม่คงคาช่วยนำส่งบุญนี้แทนข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลหลังน้ำวนเหนือแผ่นแม่ธรณีขอให้พระแม่ธรณีมาช่วยค้ำพญานาคอยู่ในน้ำมาช่วยชูสัตว์ตัวสั้นสัตว์ตัวรีสัตว์ตัวพีสัตว์ตัวผอมสัตว์ตัวหอนสัตว์ตัวเหม็นตัวเป็นและตัวตายมีหม้อนรกตั้งไว้เป็นแดนดงขอให้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลได้หลีกเว้นสามแสนสี่หมื่นภูเขาก้าอยู่กลางเมืองขอให้เงินทองความเจริญรุ่งเรืองมาอวยข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลขอให้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลได้กอดบุญได้กอดทานฝูงหมู่มารอย่าได้มาข้องฝูงพี่น้องวงศาฝูงอาวะอาและพ่อแม่ฝูงเฒ่าแก่และตายายฝูงหมู่ตายไปแล้วขอให้ถึงทุกคนทุกตนรวมถึงเทพเทวดาพ่อสื่อแม่สื่อที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสัพพสาธุสาธุสาธุ